สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน ก่อนอื่นคุณครูต้องขอแนะนำครูอนุบาลก่อนนะคะ คุณครูแอนค่ะ ต่อไป คุณครูเปิ้ลค่ะ คุณครูฟ้า และคุณครูกระแตค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยครอบครัวมีสุขนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปชมวิดีโอกันเลยค่ะ
ครอบครัวอบอุ่น ครอบครัวประกอบไปด้วยพ่อแม่ ลูก พี่น้อง ปู่ย่า ตายาย เป็นต้น พ่อเป็นลูกของปู่กับย่า แม่เป็นลูกของตากับยาย และเราเป็นลูกของพ่อกับแม่ เราจึงควรให้ความเคารพและเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่ทุกคนในบ้าน เราจะได้เติบโตมาเป็นคนดีของสังคม
สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูเปิ้ลนะคะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวนะคะ My family ครอบครัวของฉันได้จากวิดีโอนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูก็มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ในหน่วยรอบรู้ตัวเรากันอีกเช่นเคย จะมีคำศัพท์ที่น่าสนใจอะไรบ้าง เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
คำศัพท์ครอบครัวภาษาอังกฤษ
Family. Father.
พ่อ
Mother.
แม่
Son.
ลูกชาย
Daughter.
ลูกสาว
Brother.
พี่ชาย น้องชาย
Older brother.
พี่ชาย
Younger brother.
น้องชาย
Sister.
พี่สาว น้องสาว
Older sister.
พี่สาว
Younger sister.
น้องสาว
Grandfather.
คุณปู่ คุณตา
Grandmother.
คุณย่า คุณยาย
Uncle.
ลุง อา
Aunt.
ป้า น้า
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคำศัพท์ที่เรียนรู้ไปในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆสามารถชวนคุณพ่อคุณแม่มาฝึกทบทวนในช่วงวันหยุดยาวนี้ และวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน คุณครูกระแตนะคะ คุณครูกระแตจะพาเด็กๆมารู้จักสมาชิกในครอบครัว หน้าที่ของสมาชิกในครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่นะคะ มีหน้าที่ คอยดูแลเอาใจใส่และอบรมสั่งสอนให้ลูกเป็นคนดีนะคะ คอยทำอาหารให้ลูกรับประทาน รวมไปถึงการทำงานบ้าน เช่น ซักผ้า ถูบ้านนะคะ เด็กๆทุกคนจะต้องปฏิบัติตนเป็นคนดี ปฏิบัติตามข้อตกลงของคุณพ่อคุณแม่ และคอยเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณครูฟ้านะคะสำหรับการปฏิบัติตนของเด็กๆต่อครอบครัวนะคะ บทบาทหน้าที่ของลูก ลูกจะต้องเชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่ และช่วยงานบ้านเล็กๆน้อยๆตามวัยของเด็กๆนะคะ คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าหน่วยครอบครัวมีสุข ของสายชั้นอนุบาลโรงเรียนกุลโน จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เด็กๆนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเด็กๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในหน่วยการเรียนรู้ต่อไป ขอให้เด็กๆมีความสุขกับการเรียนรู้นะคะ สวัสดีค่ะ